สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคำศัพท์ก่อนนอน Bedtime English ครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ไปด้วยกันในบรรยากาศสบายๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังพักผ่อนอยู่บนเตียง หรือกำลังหาอะไรฟังเพลินๆก่อนนอน ผมหวังว่าเสียงของผมและคำศัพท์ในวันนี้จะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลายนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่คำศัพท์คำแรกของคืนนี้กันเลยครับคำนั้นก็คือ about สะกดว่า A B O U T about มีความหมายว่าเกี่ยวกับเราใช้คำนี้เพื่อพูดถึงหัวข้อ หรือประเด็นที่เรากำลังสนใจครับเซนส์อย่างในประโยคที่ว่า let's talk about your day ซึ่งแปลว่าเรามาคุยเกี่ยวกับวันของคุณกันเถอะคำต่อไปคือ above สะกดว่า A B O V E above หมายถึงข้างบน เราจะใช้อธิบายสิ่งที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าสิ่งอื่นครับ เช่น The stars are shining above us แปลว่า ดวงดาวกำลังส่องแสงอยู่ข้างบนพวกเรา มาต่อกันที่คำที่ สาม กันเลยนะครับ นั่นก็คือคำว่า across สะกด A C R O S S across แปลว่าข้าม คือการเคลื่อนที่จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของบางสิ่ง เช่น ถนนหรือแม่น้ำ ตัวอย่างเช่น Be careful when you walk across the street หมายความว่า โปรดระมัดระวังเมื่อคุณเดินข้ามถนนนะ คำที่ สี่สำหรับคืนนี้คือ action สะกด A C T I O N action หมายถึงการกระทำจะหมายถึงสิ่งที่เราทำหรือการลงมือทำอะไรบางอย่างครับ ลองฟังประโยคนี้นะครับ His quick action saved the little bird แปลว่า การกระทำอันรวดเร็วของเขาได้ช่วยชีวิตนกตัวน้อยไว้ คำศัพท์คำว่า advice สะกด A D V I C E advice คำนี้หมายถึงคำแนะนำ อืม มันคือความคิดเห็นที่คุณให้กับใครบางคนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาควรทำครับ ตัวอย่างเช่น Can you give me some advice? ซึ่งแปลว่า คุณช่วยให้คำแนะนำฉันหน่อยได้ไหม มาต่อกันที่คำว่า afraid สะกด A F R A I D afraid หมายถึงโห้ยเกรงกลัว อ่า เป็นความรู้สึกกลัว หรือกังวลว่าสิ่งไม่ดีบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นครับ เช่นในประโยคที่ว่า Many children are afraid of the dark แปลว่า เด็กหลายคนกลัวความมืด คำต่อไปคือ after สะกด A F T E R after แปลว่า หลังจาก เป็นคำที่ใช้ง่ายมาก ๆ ครับ ใช้อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาทีหลัง ตัวอย่างเช่น We will talk after the meeting หมายความว่า เราจะคุยกัน หลังจากประชุมเสร็จ คำนี้เราใช้กันทุกวันเลยครับ afternoon สะกด A F T E R N O O N afternoon หมายถึงตอนบ่าย ก็คือช่วงเวลาของวัน หลังตอนเที่ยงไปจนถึงตอนเย็นนั่นเองครับ ลองฟังประโยคนี้นะครับ I have a doctor's appointment in the afternoon แปลว่า ฉันมีนัดกับหมอตอนบ่าย คำศัพท์คำว่า again สะกด A G A I N again คำนี้หมายถึง อีกครั้ง เราใช้คำนี้เมื่อต้องการจะพูดถึงการทำอะไรซ้ำเป็นครั้งที่สอง หรือหลาย ๆ ครั้งครับ ตัวอย่างเช่น Could you please say that again? ซึ่งแปลว่า คุณช่วยพูดนั่นอีกครั้งได้ไหมครับ คำนี้คือ age สะกด A G E H คำนี้มีความหมายว่า อายุครับ มันคือช่วงเวลาที่คนคนหนึ่งมีชีวิตอยู่ ตัวอย่างประโยคเช่น What is your age? แปลว่า คุณอายุเท่าไหร่ มาต่อกันที่คำว่า ago สะกด A G O ago หมายถึงที่ผ่านมาอืมเราใช้คำนี้เพื่อบอกว่า เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วในอดีตครับ เช่น I met her a long time ago ซึ่งแปลว่า ฉันเจอเธอเมื่อนานมาแล้ว คำต่อไปคือ agree สะกด A G R E E agree เป็นคำกริยา แปลว่า เห็นด้วยก็คือการที่เรามีความคิดเห็นเหมือนกันกับคนอื่นครับ เป็นคำที่ใช้บ่อยมากๆ เช่น I agree with you หมายความว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณ คำนี้สำคัญกับเราทุกคนเลยครับ Air สะกด A I R air หมายถึง อากาศ อ่า ก็คือกลุ่มก๊าซที่อยู่รอบโลก ที่เราใช้หายใจนั่นเองครับ ลองฟังตัวอย่างนี้นะครับ The mountain air is so fresh แปลว่า อากาศบนภูเขาสดชื่นมาก อ่า คำศัพท์คำว่า airport สะกด A I R P O R T airport คำนี้หมายถึง สนามบินสถานที่ที่เครื่องบินขึ้นและลงจอด และมีอาคารสำหรับผู้โดยสารครับ ตัวอย่างเช่น We have to be at the airport two hours early ซึ่งแปลว่า เราต้องไปถึงสนามบิน ล่วงหน้า สอง ชั่วโมง คำศัพท์คำว่า animal สะกด A N I M A L อ่านว่า animal คำนี้หมายถึง สัตว์ อืม คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์หรือพืชครับ ตัวอย่างเช่น A lion is a wild animal แปลว่า สิงโตเป็นสัตว์ป่า มาต่อกันที่คำว่า another สะกด A N O T H E R อ่านว่า another หมายถึง อีกอันหนึ่งหรืออื่นๆ เราใช้คำนี้เมื่อต้องการจะพูดถึงสิ่งเพิ่มเติม หรือสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิมครับ เช่น Can I have another piece of cake? ซึ่งแปลว่า ฉันขอเค้กอีกชิ้นได้ไหม คำต่อไปคือ Answer สะกด A N S W E R อ่านว่า answer คำนี้เป็นได้ทั้งคำนามและกริยา แปลว่าคำตอบ หรือการตอบ คือสิ่งที่พูด เขียน หรือทำ เพื่อจัดการกับคำถามหรือสถานการณ์ครับ ตัวอย่างเช่น I don't know the answer to your question หมายความว่า ฉันไม่รู้คำตอบสำหรับคำถามของคุณ คำนี้เราใช้บ่อยมากครับ Any สะกด A N Y อ่านว่า any หมายถึงใดๆ หรือบ้างไหมอ่ามักจะใช้ในประโยคคำถามหรือปฏิเสธ เพื่อถามถึงหรือบอกว่าไม่มีบางสิ่งบางอย่างเลย ลองฟังประโยคนี้นะครับ Do you have any questions? แปลว่า คุณมีคำถามใด ๆ บ้างไหม และคำต่อไปนะครับ Anyone สะกด A N Y O N E อ่านว่า anyone หมายถึง ใครก็ได้ หรือใครก็ตาม เป็นการพูดถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แบบไม่เจาะจงครับ ตัวอย่างเช่น Is anyone home? ซึ่งแปลว่า มีใครอยู่บ้านไหม คำศัพท์คำว่า anything สะกด A N Y T H I N G อ่านว่า anything คำนี้หมายถึง อะไรก็ตามครับ เป็นการพูดถึงสิ่งของ หรือการกระทำอะไรก็ได้แบบไม่เจาะจง ตัวอย่างเช่น You can do anything you want แปลว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คำนี้คือ apartment สะกด A P A R T M E N T อ่านว่า apartment คำนี้หมายถึง apartment อ่าก็คือห้องชุดสำหรับพักอาศัยที่อยู่บนชั้นใดชั้นหนึ่งของอาคารครับ เช่นในประโยคที่ว่า She lives in a small apartment in the city ซึ่งแปลว่า เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในเมือง ผลไม้ชนิดนี้ทุกคนรู้จักดีครับ Apple สะกด A P P L E อ่านว่า apple หมายถึง apple ผลไม้ลูกกลมๆ ที่มีทั้งสีเขียวและสีแดง ตัวอย่างเช่น An apple a day keeps the doctor away เป็นสำนวนที่หมายความว่า ทานแอปเปิลวันละผล ช่วยให้ห่างไกลหมอ คำนี้คือชื่อเดือนครับ April สะกด A P R I L อ่านว่า April หมายถึง เดือนเมษายน ซึ่งเป็นเดือนที่ สี่ ของปี ลองฟังประโยคนี้นะครับ My birthday is in April แปลว่า วันเกิดของฉันคือเดือนเมษายน และคำต่อไปนะครับ Area สะกด A R E A อ่านว่า area หมายถึง พื้นที่อ่าใช้พูดถึงขอบเขตของสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเมือง ประเทศ หรือของโลกก็ได้ครับ ตัวอย่างเช่น This is a quiet residential area ซึ่งแปลว่า ที่นี่คือย่านที่อยู่อาศัยที่เงียบสงบ คำนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายครับ Arm สะกด A R M อ่านว่า arm คำนี้หมายถึง แขนครับ ตั้งแต่หัวไหล่ไปจนถึงมือนั่นเอง ตัวอย่างเช่น He broke his arm playing football แปลว่า เขาแขนหักจากการเล่นฟุตบอล มาต่อกันที่คำว่า around สะกด A R O U N D อ่านว่า around หมายถึง รอบๆ อืม ใช้อธิบายถึงสิ่งที่ตั้งอยู่ หรือการเคลื่อนที่ไปในทุกๆ ด้านของบางสิ่งครับ เช่น The children were sitting around the table ซึ่งแปลว่า เด็กๆกำลังนั่งอยู่รอบๆโต๊ะ คำต่อไปคือ arrive สะกด A R R I V E อ่านว่า arrive คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่ามาถึง คือการเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางครับ ตัวอย่างเช่น What time does the train arrive? หมายความว่า รถไฟจะมาถึงกี่โมง และนั่นก็คือคำศัพท์ทั้งหมดสำหรับคืนนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเพลินไปกับคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ลองนำไปฝึกแต่งประโยคในคอมเมนต์กันดูนะอืมผมจะรออ่านอยู่นะครับสำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคำศัพท์ดีๆในทุกคืน แล้วพบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ครับ